สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับแหมเสียงแอดจะสดใสไปหรือเปล่าในเมื่อเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้หลอนเหลือเกินครับทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าน่ากลัวมากๆนะฮะ
แอดทำเหมือนจัดเดอะช็อคสิ
สวัสดีครับโอ้ทำไม่ได้นะครับผมคือน่ากลัวจริงนะจะบอกว่าน้องทำถึงทำเกินมากๆนะครับ
เกินไปมาก
คือโอ้โดยเฉพาะคลิปที่แบบว่ามีบิดตัวก็แก๊กก็แก๊กอันนี้แอดบอกเลยว่าสยองนะครับผมใครก็ได้ช่วยติดต่อน้องไปเล่นหนังผีทีนะครับทำไมทำถึงทำเกินขนาดนี้ทุกคนคือตอนนี้แอดเชื่อว่ากำลังแบบว่า ขวัญผวากันทั้งโซเชียลนะครับทำถึงจริงๆก็นี่แหละน้องมาเขาเรียกว่า cover นะฮะเป็นตัว character ที่ชื่อว่าคีบาโลนะครับผมซึ่งก็มาจากนิยายปลัมปลานะครับแล้วก็มีในเวอร์ชั่นที่เป็นหนังของ Netflix ด้วยนะครับทุกคนซึ่งอันนี้แอบคิดเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าน้องแค่มา Welcome Halloween เฉยๆหรือว่ามีการเขาเรียกว่าหลังบ้านอุ้ยโอ้โหจังหวะคลิปน้องก็แก๊กมาพอดี <laughs> ไปต่อไม่ถูกเลยโอ้น่ากลัวจริงๆนะฮะไม่รู้ว่าหลังบ้านเนี่ย มีการ collaboration หรือเปล่านะครับโอ้โหสำเนียงแอด
โคอะไรนะ
collaboration นะฮะ ไม่รู้ว่ามีการ co กับ Netflix เพื่อทำการโปรโมทหรือเปล่านะครับนะเพราะว่าจริงๆแล้วการที่น้องทำแบบนี้มันก็ Netflix ได้ไปเต็มๆเลยนะคือน้องมา
อ่า
cover แบบนี้เป็นตัวละครเป็น character
เนี่ยคือจะกลับไปดูเลยอ่ะ
ใช่ที่มีใน Netflix จริงๆแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอยู่เฉยไม่ได้แล้วทุกคนเรื่องนี้เรามีความจำเป็นที่จะต้องดูอีกแล้วนะครับเหมือนกับโดนน้องป้ายยายังไงอย่างนั้นเลยนะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้คอมเมนต์ก็เต็ม IG น้องเหมือนเดิมนะครับนะส่วนใหญ่ก็จะออกแนวแบบว่ากลัวน้องกันหน่อย <laughs> เพราะว่าน้องค่อนข้างน่ากลัวนะครับแต่ก็ยังมี
แล้วก็มีคนบอกว่าจำน้องไม่ได้
จำน้องไม่ได้แต่ก็จะบอกว่าก็ยังมีบางส่วนนะครับที่ยังเห็นความสวยงามของน้องทะลุความน่ากลัวออกมานะครับยังคงชื่นชมกันอยู่ซึ่งต้องบอกว่าก็แหมเป็นผีก็ยังสวยอะนะกิฟนะ
แอดโป้ตอนแรกนึกว่าพี่นุกสุธิดาวองแวบแรกแวบแรกเพราะว่าตาโตๆเหมือนกันเลย
โอ้โหจะบอกว่าทำถึงจริงๆนะคือตอนนี้แอดรู้สึกว่าดูแล้วก็รู้สึกว่าน่ากลัวนะครับ
อย่าลืมสิว่าการขยับ
ไม่
body ของลิซ่าคือเก่งมากอยู่แล้ว
ใช่ คืออันเนี้ยมันมีความพิเศษทุกคนคือจะบอกว่านั่นแหละอย่างที่แอดกิฟเขาพูดเลยการก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กของน้องเนี่ยคือไม่ธรรมดานะทุกคนคือมันยากมากนะแอดเคยดูหนังผีเนี่ยบางทีเขาก็ใช้เทคนิคการตัดต่อใช่ป่ะคือก๊อกแก๊กเป็นฉากๆแล้วก็ speed ใช่ไหมแต่ทำไมน้องก๊อกแก๊กได้เนียนขนาดนี้นะมันก็มาจากที่น้องเป็นเขาเรียกว่า world class dancing ละกันนะก็เป็นนักเต้นระดับโลกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการก๊อกแก๊กแบบผีเนี่ยแอดว่ามันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับน้องนะส่วนภาพรวมเนี่ยแอดรู้สึกว่าทำถึงทุกจุดเลยโอ้โหแล้วแบบเป็นร่างทองด้วยแอดกิฟซึ่งตามนิยายเขาบอกว่าตัว
อ่า
body ของเจ้าตัวคีบาโร่เนี่ยจะเป็นทองคำใช่ไหม
ใช่
คือน่ากลัวจริงๆทุกคนแล้วน้องก็
แล้วก็น่าน้องน่าจะประชดคนที่อยากให้น้องใส่ทองปะ
อ๋อร่างทองเหรอแต่จะบอกว่าน้องทำถึงจนเกินไปแอดยังรู้สึกกลัวอยู่เลยนะพอเปิดดู
ร่างทอง
<laughs> โอ้แอดรู้สึกใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะโอ้โหน้อง น่ากลัวจริงๆ ไม่รู้ว่าทำไมน่ากลัวได้ขนาดนี้นะครับนะ ติดตาติดใจกันเลยทีเดียวนะครับนะอ่ะก็มาให้ฟังเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกับแอดใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน